ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน มนุษย์ผู้มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีกรรมเป็นของตน มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นผู้นำไป มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย เป็นผู้รับผลกรรมของตนใครทำกรรมอันใดไว้ จะเป็นกรรมดีหรือกรรมชั่วก็ตาม จักเป็นผู้รับผลแห่งกรรมนั้นอย่างแน่นอน ธรรมะคำสอนหลวงพ่อฤาษีลิงดำในวันนี้ ขอเสนอในหัวข้อที่ว่า เรื่องเคราะห์จากน้ำ มีหลายคนถามเรื่องกฎของกรรมของผู้ถูกน้ำท่วม ก็ตอบให้ทราบแน่นอนไม่ได้ เพราะไม่รู้จริงขอเอาเรื่องที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ที่มีมาในพระธรรมบทมาเล่าสู่กันฟัง จะตรงหรือไม่ตรงกับภัยน้ำท่วมคราวนี้หรือไม่ก็ไม่ทราบ ในพระธรรมบทกล่าวไว้ว่าวิทูตภะยกทัพไปสังหารพวกสากยราช เมื่อกลับมายังไม่ทันถึงเมือง ถึงเวลาพลบค่ำในระหว่างทาง จึงพากันนอนพักทัพที่ชายทะเลคนบางคนนอนบนตลิ่ง คนบางคนนอนที่หาดทราย คนสองพวกที่มีกรรมไม่เสมอกัน พวกที่จะต้องตาย เพราะคลื่นน้ำพัดไป ที่นอนบนตลิ่งก็รำคาญมดกวน ลงไปนอนที่หาดทรายสบายดี เพราะนอนเป็นสุข พวกที่นอนหาดทราย เป็นพวกที่ไม่ต้องตายเพราะน้ำพาไป ก็บอกว่านอนที่หาดทรายมดกัด ไปนอนบนตลิ่งสบายดีนอนเป็นสุข เมื่อยามดึกทุกคนนอนหลับสนิท คลื่นใหญ่ซัดเข้ามา คนที่นอนหาดทรายถูกคลื่นเอาไปในทะเลหมด ส่วนพวกที่นอนบนตลิ่งปลอดภัย ต่อมาเรื่องนี้ทราบถึงพระสงฆ์ โดยที่ชาวบ้านนำไปบอก พระไปถามพระพุทธเจ้าว่านั่นเป็นเพราะอะไรจึงตายหมู่แบบนั้น พระพุทธเจ้าตรัสว่าพวกที่ตายหมู่เพราะน้ำเป็นพวกที่ในชาติอดีต คนพวกนี้ร่วมกันเบื่อปลา จึงร่วมกันตายหมู่แบบนั้น ส่วนคนที่ไม่ตาย เพราะไม่ได้ร่วมกับเขา เพราะว่าเรื่องของกรรมนั้นเราไม่สามารถที่จะสะเดาะเคราะห์แก้ไขได้ แต่ว่ากรรมนั้นเหมือนอย่างกับน้ำเค็ม ถ้ามีน้ำเค็มอยู่ในแก้ว เราไม่สามารถจะดื่มได้ เพราะน้ำนั้นเค็มมาก แต่ถ้าเราสร้างความดีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เคราะห์กรรมนั้นก็เหมือนกับถูกเติมด้วยน้ำจืดไปเรื่อย สุดท้ายเมื่อเติมน้ำจืดมากๆเข้า น้ำเค็มก็ไม่ได้หายไปไหน แต่รสเค็มไม่มี ดังนั้นเรื่องของการแก้ไขกรรมจึงจำเป็นต้องปฏิบัติในทาน ศีล ภาวนาให้เข้มข้น โดยเฉพาะตัวภาวนาที่เป็นบุญใหญ่ที่สุดในพระพุทธศาสนาของเราจะได้ผ่อนคลายบรรเทากรรมของประเทศชาติและตัวเราตลอดจนครอบครัวให้เบาลง ถามว่าทำไมถึงต้องเป็นกรรมของคนส่วนรวมทั้งประเทศ ก็เพราะว่าในอดีตชาติในหลายชาติ ในสมัยที่ยังนิยมการเผยแผ่พระราชอำนาจด้วยการทำศึกทำสงครามกับประเทศอื่น พวกเราก็เคยไปปล้นบ้านตีเมืองคนอื่นเขามา เมื่อถึงเวลากรรมส่วนนี้มาตามทัน ทรัพย์สินตลอดชีวิตของเราก็จะโดนทำลายด้วยภัยธรรมชาติไปพร้อมๆกัน เนื่องจากรวมหัวไปทำเป็นจำนวนมาก ก็จะโดนไปด้วยกันพร้อมกันเป็นจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วม ไฟไหม้ แผ่นดินไหว ภูเขาไฟระเบิดเป็นต้น ดังนั้นเรื่องภัยธรรมชาติต่างๆที่พระท่านกล่าวเตือนมาก็ดีจำเป็นที่ท่านทั้งหลายจะต้องช่วยตัวเองและครอบครัวตลอดจนประเทศชาติด้วยการภาวนาไว้ให้เป็นปกติ ถ้าใครไม่รู้จักพระคาถาบารมี30ทัศก็ให้ลูกหลานเข้าอินเทอร์เน็ตค้นดูจะได้ตัวพระคาถามาเอง บอกตรงนี้ให้ฟังแต่คาดว่าถ้าไม่เคยภาวนามาก่อนคงจะจดจำไม่ได้ พระคาถามีว่า อิติ ปาระมิตาติงสา อิติ สัพพัญญูมาคตา อิติ โพธิมนุปปัตโต อิติปิโส จะเตนะโม แล้วต่อด้วยนะโมพุทธายะ ภาวนาติดเป็นบทเดียวกัน ทำอย่างนี้ทุกวัน อธิษฐานภาพพระให้ครอบตัวเรา หรือครอบครัวของเรา หรือบ้านของเราเอาไว้ จะได้ผ่อนกรรมหนักให้เป็นกรรมเบาลง ก็แปลว่า ท่านทั้งหลายจะต้องใช้อัตตาหิ อัตโนนาโถ คือตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ในเรื่องของกรรมนั้นไม่ว่าพระหรือพรหมหรือเทวดาก็ตาม ท่านจะช่วยได้ไม่เกินกฎของกรรมเท่านั้น ถ้าดูตัวอย่างพระโมคคัลลานะ อัครสาวกเบื้องซ้ายขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในอดีตเคยทุบตีพ่อแม่ของตนจนถึงแก่ความตาย พอมาในชาติปัจจุบัน แม้พระองค์ท่านเป็นพระอรหันต์แล้ว ก็ยังโดนโจรที่พวกเดรัจฉีจ้างมาฆ่า ทุบจนกระดูกป่นเท่าเม็ดข้าวสาร ในตำราว่าถ้าจับปลายเท้ายกขึ้น กระดูกทั้งหมดจะไหลไปรวมกันที่ศีรษะ แล้วจับด้านศีรษะยกขึ้น กระดูกทั้งหมดจะไหลไปรวมกันทางปลายเท้า แสดงว่าหนังเหนียวเป็นพิเศษ แต่ไม่สามารถจะทนความหนักได้ จึงโดนเขาทุบตาย นั่นระดับพระอรหันต์ผู้เลิศด้วยอภิญญาก็หนีกรรมไม่พ้น ในส่วนของพวกเราจำเป็นต้องพึ่งบารมีพระ เกาะพระไว้ทุกวันให้เป็นปกติ ถ้าสามารถเกาะได้ทุกลมหายใจเข้าออก ทั้งวันทั้งคืนยิ่งดี ภัยธรรมชาติทั้งหลายเหล่านี้ไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าจะมาถึงตัวเราเมื่อไหร่ ถ้าเราช่วยกันบำเพ็ญภาวนา กระแสความดีมีมากพอ ก็ต้านให้มาช้าลง หรือไม่ก็ผ่อนหนักเป็นเบา แต่ถ้าหากว่ากำลังไม่พอ โดนไปเต็มๆ ตามเวรตามกรรมที่เราสร้างเอาไว้ ถ้าเป็นท่านที่ไม่มีการบำเพ็ญภาวนาเลย ก็อาจจะถึงแก่ชีวิต ทรัพย์สินสูญหายหมด คนในครอบครัวอาจจะเสียชีวิตทั้งหมดเป็นต้น ดังนั้นเรื่องทั้งหลายเหล่านี้ เราต้องทำเพื่อตัวเราเอง ถ้าเราทำเพื่อตัวเราเอง คือเราทำเพื่อครอบครัว ถ้าทุกครอบครัวช่วยกันทำ ก็จะเป็นการทำเพื่อประเทศชาติ ความเห็นผิดบางอย่างอาศัยกรรมเก่าที่เราทำมา มันให้ผล จึงมีความเห็นผิดบางอย่าง สิ่งแวดล้อมมันเกิดขึ้นในปัจจุบัน ทำให้เราเห็นผิด ก็คิดว่าไอ้กรรมเก่า มันแค่ไหนก็ช่างมันไม่สนใจ ทำกรรมใหม่ให้ดีไว้เสมอๆดีกว่า อย่าไปคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงมาแล้ว กรรมเก่ามันจะเลว มันจะชั่วก็ช่างมัน ฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงทรงสั่งสอน อย่าตามนึกถึงสิ่งที่ล่วงมาแล้ว และจงอย่าคำนึงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง พยายามรักษาความดีในปัจจุบันไว้ ถ้าปัจจุบันขณะของเราดี เพราะอารมณ์ของเราจริงๆไม่มีอดีต ไม่มีอนาคตหรอก มันมีปัจจุบัน คือให้มีความรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้อยู่เสมอ คืออารมณ์ทำเป็นอาจินกรรม ถึงแม้ว่าครั้งละเล็กครั้งละน้อยจนมันชิน อาจินกรรม ถ้ามันเป็นฝ่ายอกุศล มันมีโทษถึงอนันตริยกรรมได้ แต่ถ้าอาจินกรรมฝ่ายกุศล มันก็มีผลมหันต์เหมือนกัน น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ ขอขอบพระคุณแหล่งที่มาเนื้อหาข้อมูล มาณที่นี้ เพื่อเผยแผ่กิตติคุณเป็นสังฆบูชา เทิดทูนเกียรติคุณครูบาอาจารย์ สำหรับวันนี้ทีมงานมัจฉาเสียงธรรม ขอขอบพระคุณค่ะ